สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Nation TV มาโดยตลอดเนี่ย เวลาคุณกนกคุณธีระอ่านข่าวเนี่ยก็จะมี พิธีกรผู้ดำเนินรายการอีกคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆและโดนคุณกนกเนี่ยแซวอยู่ประจำ เป็นที่ตลกขบขันและเป็นที่ สนุกสนานในการรับชมข่าวในช่วงข่าวค่ำอยู่ตลอด หลายคนก็บ่นคิดถึงครับ คนคนนั้นเป็นพิธีกรซึ่งมีอายุไม่เยอะครับยังเป็นคนหนุ่มรุ่นใหม่ ไฟแรง หลายคนถามว่า ได้ย้ายไปอยู่กับคุณกนกหรือเปล่า ซึ่งวันนี้ เขาได้มาพูดให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับฟังกันอย่างชัดเจนครับว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ไหน พิธีกรคนนั้นก็คือ คุณเจตประเสริฐรุ่งเรืองครับ
แจงและจุดเสี่ยงพร้อมทำทะเบียนประวัติเพื่อไม่ให้ กระทบต่อวิถีชีวิตประชาชน Headline ชาวระยองผวาหลังผู้ว่าแถลงพบผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่ม 27 ราย โอเค อันนี้อ่าน ลีดข่าวก่อนเข้ารายการนะครับแล้วก็ ข่าวย่อยของข่าวข้นนะฮะ วันนี้ก็มาทักทาย ทุกท่าน แล้วก็ต้องมาไลฟ์ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ส่งมาให้ รู้สึกดีใจมากๆนะฮะ12 วันก่อนก็คือ14 ธันวาคมเป็นการอ่านข่าวครั้งล่าสุดก่อนที่จะมาอ่านวันนี้26 ธันวาคมวัน Boxing Day นะครับก็ ต้องขอบคุณทุกกำลังใจจริงๆคือ ช่วงที่หยุดไปก็มีคนถาม ใน Facebook Live บ้างนะฮะในเพจของช่องบ้าง ทักมาส่วนตัวคอมเมนต์ส่วนตัวโทรศัพท์มาส่วนตัวนะครับต้องขอบพระคุณทุกท่านจริงๆนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นญาติสนิทมิตรสหายหรือว่า เรียกว่าคนที่ติดตาม Nation TV นะครับแล้วก็รวมถึงประเด็นสำคัญก็คือผมไม่ทราบมาเลยจนเข้ามาออฟฟิศเนี่ย ถึงเห็นว่ามีคนเขียนจดหมายมาถึงก็มีนะฮะ แล้วก็ reception ก็บอกว่า มีคนโทรมาถามเยอะแยะมากมาย ว่าผมไปไหน แล้วผมจะกลับมาทำงานเมื่อไหร่นะครับ ณตอนนี้ก็คือผมมีตารางอ่านข่าวในช่วงวันหยุด ก็อ่านข่าวในช่วงวันหยุดทำหน้าที่ให้เต็มที่ก่อน ส่วนวันธรรมดาจันทร์ถึงศุกร์ก็เป็นนโยบายของทางผู้ใหญ่ที่วางให้ผม จัด รายการเรียกว่า มาทำรายการระวังภัยนะฮะเพื่อที่จะใกล้ชิดกับชาวบ้าน โดยเฉพาะพี่น้องชาวบ้านในต่างจังหวัด ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับว่ารายการระวังภัยรูปแบบใหม่ของ Nation TV จะออกมาเป็นอย่างไรในช่วงไหน น่าติดตามขนาดไหนต้องเรียกว่าเดี๋ยวจะมีการเปิดตัวแบบเบิ่มๆก็ถือว่าผม เคารพการตัดสินใจของผู้ใหญ่ในตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะไป เริ่ม ทำงานใหม่ที่ได้รับมอบหมายนะตอนนี้ก็คือตารางอ่านข่าวเนี่ย ก็ยังเป็นในช่วง วันหยุดก่อน แล้วก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเพราะว่ายังติดตามข่าวสารอยู่ตลอดเวลานะฮะแล้วก็คิดถึงงานอ่านข่าวคิดถึง ท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็จะทำหน้าที่ณตรงนี้ให้ดีที่สุดวันนี้ก่อนนะฮะส่วนวันธรรมดาเนี่ยผมก็บอกเลยว่าผมติดตามดูข่าวเกือบทุกช่องโดยเฉพาะของช่องเนชั่นเอง ก็เพื่อเป็นข้อมูลนะฮะแล้วก็เก็บข้อมูลไว้เพื่อที่จะได้ มีโอกาสมาอ่านข่าวปุ๊บก็จะได้ เต็มที่นะฮะโดยเฉพาะเรื่องของสถานการณ์โควิด -19 พอผมยังทำงานอยู่ที่ Nation TV แล้วก็จะทำเต็มที่นะฮะต้องขอบคุณผู้ใหญ่ของ Nation ทุกท่านที่ให้โอกาสและผมก็จะ รับโอกาสนั้นเพื่อมาทำเต็มที่เพื่อท่านผู้ชมด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับทำงานก่อนครับ
เดือดเนื้อร้อนใจบอกเนชั่นระวังภัยกับผมเจตจัดเต็มและทีมข่าวเนชั่นระวังภัยนะครับ